ปั้นเลยไงเออ
คิดถึง
โอ้ยโอ้ยเออ
เอ้ยโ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 อ้ยหยิกหยิกหยิก
มองมองเว้ยมองด้วย
หยิกมาหยิกมาหยิกมันจะหยิก
นั่นแหละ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 ไปไป
ไป
ไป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 หกล้ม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 
ไป เออ
ไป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 
เมาเมา
ไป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 
เมา
มันเมาเหรอเออมันคนเมาเลย
เออ
สาวบ้านอยู่
ป้อนดิ
เออ
ป้อนข้าวดิ
เอ้
ไม่ค่อยอยู่แล้วกินไป
เอ
ยังไม่หิวแล้วมั้ง
เออเมื่อกี้ไม่ถึงสิบคำ
อ
กินนมไหม
ก็ ฮะ
เออมา
กินนมไหม
อืม
มาเร็วมาเร็วแล้วตัวใหญ่ไปไหน
อืม
หลับเลย เอ้ย
ไอ้ทั่วเลย
เรียนหนังสือเลิกกี่โมง
เที่ยงรับไปเที่ยงเราเนี่ย
เลิกเที่ยงหรือรับเที่ยง
หลังเที่ยงมันก็นอนไงเราไปรับไปเลยเที่ยง
ปั๊บ อ่ะอ่ะอ่ะโอ้เก่ง
ร้องร้องแบบเมื่อเช้า
เก่ งเก่งจังเลย
ไหนอะ
เบะปะ
ร้องที่บ้านนี่เหรอที่โรงเรียนไม่ร้องยังไม่ไป
โอ้โห
เขาเขาเขาใส่ให้
เออ
เออเขาถอดแล้วก็ใส่ให้
เก่งจังวะ
เขาเขาถอดเออ ถอดแล้วใส่ให้
ใส่ได้ดิป้าเหรอให้ป้าปะให้ป้าปะ
เออ
บูเออดึงหัวดึงหัวเราอะ
เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ดิเขารัดแล้ว
หนึ่งสอง
ดีใจ ดีใจ ดีใจ
เต้าเต้า
ดีใจกับบ้านเก่าไหม
ข้าวกระปุก
เออข้าวพุ่งกับข้าวพุ่ง
ดีกาจ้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 าหิวแล้วน้ำให้หลานกินดิ.